ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความผิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจำวันเรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจำวันมื้อนีพบกันในวันที่เจ็ก่อละกฏในหัวข้อเรื่องที่มีชื่อว่า สติปัญญาที่เขาต้องการและพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเฮียนหู้และสามัคคีร,รมห่วมกันในมื้อน,นี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมสุปสิทธิ์บทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้าพระธรรมสุปสิทธิ์บทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้าก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อในดังต่อไปน,นี้ สุภาษิตเหล่านี้เป็นคำว้าของเจ้าโซโลโมอนกษัตริย์แห่งอิสราเอลลูกซ้ายของดาวิดทีท่นี่แมนสุภาษิตจะช่วยแห้ทานหู้จักถึงคุณค่าของปัญญากับคำแนะนำที่ดีและจะช่วยให้เข้าใจถึงคำว้าที่มีความหมายอันเลิกเสงพิเศษคำสุภาษิตสอนให้หู้จักถึงการดำเนินชีวิตอย่างสลาดได้และให้เป็นคนณสัตย์สื่อถูกต้องและเป็นธรรม คำสุภาษิตให้คนที่ขาดประสบการณ์ลักแหลมได้และสั่งสอนค้นนมให้มีปัญญาหอบโคบคำสุภาษิ์นี่ยังเพิ่มภูนควมหู้ให้แกนักปราชและสี่แนวทางแกผู้ที่มีการศึกษาเพื่อว่าพวกเขาจะเข้าใจได้ถึงควาใหมายอันลับเลิกของคำสุภาษิตและปัญหาต่างๆของนักปราชญ์ที่ยกขึ้นมาการยำเกงพระเจ้ายาเว เป็นบอเกิดแห่งปัญญาคคนโงจ่จจาประมาทปัญญาและการศึกษาเฮียนหู้ลูกเอ๋ยจงเอาใจใส่ต่อสิ่งที่พ่อแม่บอกสอนคำสั่งสอนของเพิ่นจะปรับปุ่งนิสัยใจคอของเจ้าให้ดีขึ้นเป็นดังพวงมาลัยแห่งพระคุณซุปส่หัวของเจ้าและเป็นสายสร้อยข้องคอของเจ้า านผู้ฟังที่ขลบเอเลนเปิดตู้จดหมายและเห็นซองขนาดใหญ่โดยระบุที่อูของเพื่อนหักนางเป็นผู้ทรงให้สองซามมมอผ่านมานางได้แบ่งปันความทุกข์ที่คือกันกับเพื่อนคนนี้นางแกะหอน,นั่นด้วยความสงสัยและเห็นสอยคอหมุกหลายสีห้อยด้วยเสื้อปานธรรมดาการอวยพรที่ติดคัดมา้ามีคำเขียนไว้ว่า อ่านละัตแบบมอสและคำที่ทอดรหัสเป็นคอควมที่สลาดที่เสื่องไว้ในสายคอวาจงสแสวงหาทางของผัดเจ้าเอเลนยิมขณะที่ห้อยสายคอของตนท่านผู้ฟังที่ขลบพระธรรมสุภาษิตเป็นหนังสือที่ห่วมห่วมคำว่าแห่งสติปัญญาหลายบทเขียนขึ้นโดยกษัตริย์ซูโลโมอนผู้ที่ได้ซื้อว่าเป็นสายทีสลาดที่สุดในยุคข,ของพระองค์ ในพระธรรมนหนึ่งกษัตริย์บทที่สิบข้อที่สิสามทั้งสามสิบเอ็ดบทล้วนแต่เฮกห้องให้ปูอา่านหับฟังสติปัญญาและหลีกเลี่ยงควมงูจ้าเริ่มต้นด้วยข้อควมลักของปปสุภาษิตบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดทีวาการยำเก่งพระเจ้าเป็นบ่อกเกิดแห่งปัญญาสติปัญญาคือการหู้วาควรเฮ็ดหยังเมื่อใดซึ่งได้มาจากการถวายเกียรติแด่พระเจ้าโดยสแสวงหาทางของพระองค์ ในส่วนบทนำบอกพวกฮาวาจงเอาใจใส่ต่อสิ่งที่พ่อแม่บอกสอนคำสั่งสอนของเพลินจะประปับปรุงนิสัยใจคอของเจ้าให้ดีขึ้นเป็นดังพวงมลาลัยแห่งพระคุณซุปส่หัวของเจ้าในคอที่8ป้คอที่เเพื่อนของเอเลนได้ซี่น้ำทางไปหาแรงแห่งสติปัญญาที่นางต้องการคือการสแสวงหาทางของพระเจ้าของควรอันนี้ ส่วยนางให้หันความสนใจไปหาที่เซิงนางจะพบความส่วยเหลือที่ต้องการได้ท่านผู้ฟังที่ขลบเมื่อเขาถวายเกียรติแด่พระเจ้าและสแสวงหาทางของพระองค์เขาจะได้รับสติปัญญาที่เขาต้องการในแต่ละเรื่องและในทุกๆเรื่องที่เขาประเสริญในชีวิต แล้วก็มาถึงเวลานี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านคิดและใครควรเบิงน้ำกันว่าเจ้าสแสวงหาสติปัญญาจากใสเจ้าจะถือหักษาพระคำของพระงล์ไว้ให้น้ำหน้าความคิดเจ้าได้แนวใด แล้วก็มาถึงส่วงสุดท้ายของมานาประจําวันซึ่งเป็นส่วงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐานพระเจ้าเอ๋ยโปรดเตือนข้าพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นแหนแรงแห่งสติปัญญาที่ข้าพระองค์ต้องการอธิษฐานโดยความเสื่อในนามสื่อพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน